น้องมื้อนี้แม่หมอนกินหมี่เด้อพี่น้องเด้อฝนก็ตกลิ้นยิยิยิบ่ได้ไปทางใดล่ะมื้อนี้นะ มามากินหมี่สดร้อนๆนะแม่หมอนเด้อ สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ มาสดหมี่ร้อนๆนะแม่หมอนเด้อ มื้อนี้อากาศดีฝนตกลิ้น <laughs> ฝนตกลิ้นยิยิยิ บอกมีใส่ อักกะลำ มามาสดร้อนๆกันเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพง เมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ อ่ะมากินน้ำแม่หมอน กินง่ายๆเนาะพี่น้อง ต้องพิธีพิธันอีหยัง ถั่วฝักยาวกินกับ แซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บเด้อแซ่บกันเด้อ ฝนก็ตกบ่ได้แห้งดอก ตกลิ้นนี้นี่นี่นี่ ปรีเปื้อนนะ ฝนตกบ่ทางประเทศไทย <laughs> แดดหลายมื้อแล้วบ้านแม่หมอนนะฮะกับมื้อนี้แหละ ฝนตกตกแต่เช้า ข้าวคิงเพิ่นก็กินแล้วแต่เช้า จะกินอีหยัง กินหยังคิง
ทอดไข่
ทอดไข่ ทอดเองบ่
อืม ไข่อันแบบตัวทอด
เอ็มออนกัน เป็นหวัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดตันดังอีกแล้วแม่มอนกันนะ เป็นหวัดธรรมดาซื่อๆนี่แหละบ่ได้เป็นโควิดหยังดอก เป็นได้คอเจ้าไข้ไหนบ่ หึ
เจ็บอยู่
ยังเจ็บอยู่ กินแล้วบ่ยาน่ะ กินข้าวแล้วกินยาเมื่อคืนทำไมลืมกินยาบ่
กินแบบ
กินข้าวตอนเช้าแล้วกินยาส่งแล้วบ่นะฮะน้ำมันน่ะน้ำยาน่ะ
ช่องหลัก
อืม
หมดหมักเยอะ
ใส่ทำ แม่บอกหั่นล่ะ
หมดมันหมักมาเยอะมันหวาน
ซุบใส่ถุงยางมัดเนี่ย หมอเขาห้ามบ่ให้กินน้ำเย็นบ่ หมอบอกบ่
อืม
อืม คันเพิ่นว่ากินน้ำเย็นได้ยังวะเอาเข้าตู้เย็น
มันเย็น ห้าไปกับ
เอาถุงยางซุบใส่เหยือก มัดเนี่ย บ่ให้หมดเข้า กัดมาเผ็ดกะเผ็ดเผ็ดพี่น้องมาเผ็ดอันนี้นะ หูดับเมงเมง ฝนตกเลยดอกกระเจียวออก มีดอกกระเจียวเลยอยู่ตลาด ดอกใหม่ก็ยังแพงพี่น้องเอ้ยดอกกระเจียวก็ได้
ดอกกระเจียว
สิบพันนั่น
จะเอามาไข่เนี่ย
สิได้จักดอกบ่ เบิ่งหมอนั่นเด้อปงให้แม่เด้อให้แม่ต้มปลาทูให้หมาน่ะ มันสุกแล้วก็ปงซะ ไว้เกลือมัน ต้มปลาข้าวแลมโบ้ เราเดี๋ยวเมืองหนาอีก ข้าวแลมโบ้ หูใหญ่ๆพี่น้องเลย หูตู่หูใหญ่ๆ เป็นหวัดโอ้ย เดี๋ยวมาสั่นมาสิเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ กินบะโซฟา พาเปิดเผาเบื่อแม่มอนเด้ออยู่ข้างๆแม่มอนเนี่ยเด้อ ถูกแรงเสียแรงใจ กำลังใจเนาะ คือเม่นมาแบบใดใส่แม่มอนกับเม่นมาโลดเด้อแม่มอนบ่ได้ให้เด้อ เม่นมาโลด คนที่เม่นมาบอกว่า แม่มอนอย่าไปยุ่งกับครอบครัวคนนี้นะ บอกคนผิดแล้วนะ แม่มอนกับแม่มอนนะหักแพงกันแต่ดึกแต่ใดมา ไงพร้อมกันเพื่อนติดกัน ต้นเท่ากับมือนะหักกัน มียังเคยซอยเรือซึ่งกันและกันเด้อแม่มอนกับแม่มอนนะเด้อบ่ต้องไปบอก ว่าแม่มอนห้ามยุ่งกับครอบครัวนี่นะ บอกคนผิดแล้ว แม่มอนกับแม่มอนน่ะให้กันเท่าใดก็ดีกันคือเก่าแต่ก็บ่สนว่าสิให้กันดอก ถือกันคือพี่คือน้องคือครอบครัวเดียวกันแม่มอนกับแม่มอนน่ะ เคยช่วยเหลือกันมาที่ผ่านมา แต่เข้าอยู่ร่วมกันตะกี้
แซ่บกว่ากะปิอันนี้ซื้อ
แซ่บอยู่ เขาว่าแนวคิดแบบนี้ก็บ่ดีคือกันนะ จะให้คนอื่น โตสั่งโตให้ก็จะให้เขาให้นำน่ะ มันบ่ดีพุ่นน่ะ มันคนละเรื่องคนหนึ่งผิดผัดจะให้คนหนึ่งผิดนำน่ะคนหนึ่งให้ให้คนหนึ่งให้นำมันคนละเรื่อง เล็กน้อยผิดกันผู้ใหญ่ให้ให้ให้กันมันก็บ่ถือกันเรื่องเล็กน้อยกับเล็กน้อยเรื่องผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ เรื่องหมู่เรื่องครูกับหมู่ครูเนาะ ให้รู้จักแยกแยะเด้อลูกหลานเอ้ย อย่าเอาแต่อารมณ์ตัวเองมันบ่ดีเด้อ <laughs> เอาคลิปนี้ก็แม่มอนขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำขิงยายมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย